แล้วก็จะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอพี่ต้า ลงโกแล้วก็มานั่งคุยกันพี่เรื่องชิงธงบ้าน
เออ โอเค
ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นกิมมิกเล็กๆน้อยๆพี่มันแบบมันละเอียดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันว่าวิธีการเล่นยังไงแล้วพี่ค่อยประกาศเรียกแก๊งมาคุยแล้วก็
ตอนแรกว่าจะประกาศพรุ่งนี้แหละ
หลัก เข้าเข้าข้าวเข้าข้าวที่พี่สามารถดูได้เลยพี่ต้าลองกด F6 ดู
F6
แล้วพี่ต้าเห็นระบบชิงธงบ้านไหม
ซึ่งประชาชนจะมีเมนูนี้เหรอ
ไม่มีอันนี้มีแค่ประธานสภาพี่
ครับแล้วทำไงต่อ
แล้วพี่ต้าลองกดนี่
คู่ไรคู่แข่งอะไรแข่งอยู่
แล้วพี่ก็จับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะพี่อันแรกรายการแข่งขันอยู่คือมันจะเป็นสำหรับที่เราเปิดใช่ไหมพี่กดจับคู่การแข่งขันถ้าสมมติผมเปิดเป็นวันนึงนะตอนนี้อ่ะแก๊งเทีย วีเทีย
ทำไม SMD มี41อ่ะ
ไม่อันนี้มันมีตัวแอดมินอยู่เข้าไปด้วยพี่ไป test ตอนเช้ากันเดี๋ยวเอาออก
อ๋อ
สมมุติผมเปิดเทียกับฮิโรชิใช่ไหมพี่
ครับ
มันจะซ้ายมือขึ้นแบบนี้
ครับ กูลองเปิดมั่งนี้
ใช่ครับ
ทำไงอ่ะ
ได้พี่ได้พี่ก็จับคู่การแข่งขันพี่อย่าไปหาเปิดแก๊งที่คนเขาอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาคิดว่ามันเล่นได้พี่อันนี้เรา test ระบบใช่
อ๋อ แล้วออกยังไงทีเนี้ยจะปิดยังไง
ถ้าจะปิดพี่ต้องกดรายการแข่งขันอยู่ แล้วก็กดตรงรายชื่อตรงนั้นแล้วพี่ก็กดยืนยัน พี่ต้าลองกดนั่นแหละครับ
ปิดแล้ว
พี่ต้าลองกดไอ้นี้ก็ได้ไอ้พวก เราลองจับเราลองกดแข่งดูพี่ จับคู่แข่งขัน แล้วเราก็สามารถดู
ไอสัตว์เอ้ย NP ไม่มีบ้าน
ใช่พี่เอาได้เฉพาะคนมีบ้านอันนี้ทางหลังบ้านได้ใส่ไปทุกแก๊งเลยครับที่อยู่ในเมืองเพื่ออนาคตเขามีบ้านจะได้ที่เดียว พี่ต้าลองกดอันไหนก็ได้นะ
เดี๋ยวนะจดเทีย
อยากฮิโรชิก็ได้พี่
พี่เวฟพี่มีคนเขามาซื้อเพลงครับ
โอเค ในอนาคตเฮ้ยระบบนี้ดีนะในอนาคตไปทำอย่างอื่นได้ต่อนะเนี่ย
จีจี้
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
20-20เหรอมันคือเล่น20-20เหรอ
มันเล่นได้กี่คนอ่ะอาจารย์
ไม่ดิพี่เต็มสล็อตเลยก็คือบ้านของเขา
ไม่ เห็นมันขึ้นมา20-20อ่ะ
ไม่อันนั้นมันคือสกอร์
ไม่ 20อะไร อ๋อ
ใครเก็บธงได้ครบถึง20กว่าก็ชนะไป แล้วพี่ต้าก็กดยกเลิกเพราะเวลามันมีสองเวลาเหมือน5 นาทีให้เตรียมตัวอีกแล้วก็เวลา cooldown ที่เหลือก็ไปเล่นกันนะพี่
เหม่อสักครู่นะครับ
เท่ากับเวลาที่เรากดสตาร์ทเนี่ยเวลาแรกเนี่ย5 นาทีแรกนี่คือเตรียมตัว
ใช่ครับใช่
แล้วเอาแล้วก็จะเข้าไปในระบบสู่การแข่งขันอีกกี่นาทีไม่รู้แหละแต่ก็คือนานอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
หลักๆคิดว่าจะหมดเวลาก่อนหรือจะชิงเก็บครบ20ก่อน
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ บ้านที่เจอกันนะพี่
ว่าตึงกันแค่สุด
ว่าเขาจะปล่อยหรือใช่ว่าเขาจะปล่อยหรือว่าเขาจะกันเขาจะอันนี้ กันธงกันอะไร
ว้าวระบบนี้พัฒนาไปสู่ ranking ในอนาคตได้ด้วยเนี่ย
แล้วก็จะมีเรื่องของกฎ พี่ต้าน่าจะเห็นแล้วประกาศอัปเดตกดตัวไอ ที่ลองดูยัง
อ่ะทีเนี้ยไอเมนูเนี้ยกด I อีกครั้งหนึ่งมันไม่ปิดว่ะเพิ่มเติมได้ไหมหรือว่าให้เป็นแบบนี้แหละ
มันจะเปิด ก็กด EXC เอาพี่
ใช่ปกติมัน easy
ใช่ เพราะมันแค่ระบบ skin เฉยๆไว้เลือก
แต่เวลากด T คือมันเปิดปิดไงกด
แต่ว่ายังไม่เสร็จ
T มันเปิดปิดเลยอยากให้ไอกด I มันเปิดปิดบ้าง แต่มันไม่เป็นเรื่องเล็กน้อยเล็กน้อยพวกนี้เล็กน้อย
อืมใช่ครับใช่
พี่หน่วยไปเล่นที่วัดยาวแล้วใช่ไหมครับน่าจะใช่ครับตอนนี้หน่วยน่าจะแยกไปเล่นแล้วครับ
แล้วอันนี้เผื่อพี่อยากเห็น
น้องอยากเล่นน้องอยาก stream
อันนี้ skin ของแชมป์เนี่ย
เอ๊ะ
ของแชมป์ออสตา อันนี้สนับ
ไม้
น่าจะเป็นสีเงินเนาะ
<coughs> ใช่พี่ แต่สีเงินก็ไม่สวยพี่
อ๋อสีเงินไม่สวยเหรอ
แล้ว
สีฟ้าไหม
มันจะมีโลโก้ลายลักษณ์ตรงหัวไม้
มันก็เป็นออสตาร์
โอ้ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
สีฟ้าก็สวยไหมเมย์มันเข้าน่าได้เข้ากับ ธีมไงธีมถ้วยถ้วยก็เป็นสีฟ้า เงินฟ้า
ดูตรงหัว
โอ้ยตรงหัวมีคำว่าตัวอาร์เยอะอยู่
โลโก้แกงเขาพี่ แต่ปืนผมว่าไม่น่าใช่นี้ ปืนมันเป็นอย่างนี้
ไม่น่าอันนี้ไม่น่า
ยังไม่เสร็จพี่
อันนี้รอลงพร้อมปืนไหม หรือว่ารอลงพร้อมของทั่วไป
รอลงพร้อมปืนไหม วันนี้ที่ไม่ได้ลง skin ที่ประชุมเมืองไปเพราะว่าถ้าลง skin ปืนด้วยน่าจะต้องปิดเซิร์ฟยาวพี่เพราะมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆมันละเอียดอ่อนใช่ครับ
มีเอฟเฟกต์ไหมครับเวลาตี อันนี้ยังเนาะ
ใช่ต้องรอติดตามครับพี่
เราติดตามดู แต่ในอนาคตอาจจะมีมันต้องมีอยู่แล้วล่ะที่มันเป็นเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะช่วงนี้เขากำลังมาด้วย ที่เหมือนในคอมมูอะเนาะ
อ่าครับพี่ครับ เห็นอยู่พี่
อนาคตเดี๋ยวมีอยู่ละแต่พี่ว่าแต่ตอนนี้น่าจะเริ่มจากไม่มีไปก่อน คอมมูอะสวย
เดี๋ยวไปก่อนนะพี่
โอเคเจอกันครับเจอกัน
เดี๋ยว เราขอไปคุยเรื่องกฎไอ้นี้ก่อนอาวุธหน่วยงานก่อนพี่
<coughs> เออเนี่ยเออนั่นแหละพี่ฝากตัวนี้แหละ
ใช่เพราะว่าอาวุธหน่วยงานมันห้ามเอาออกไปใช้ครับ ต้องได้เป็นแค่ตอนอยู่หน่วยงานอยู่
แล้วในกรณีที่จะหยิบมาใช้เนี่ยกรณีไหนที่เป็นตำรวจขอความช่วยเหลือที่หน่วยงานจะใช้อาวุธได้เป็นเฟสไหนเฟส4เฟส5อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับตรงนั้นต้องไปคุยกัน
ไม่งั้นเขาก็มีคำถามอีกว่าไม่งั้นเขาจะทำมาทำไม
ตรงนั้นเข้าใจครับพี่
แต่ของสภาไม่ติดหรอกไอ้สภาจะได้ลงไปเล่นทีอะยากยากแล้วมันแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะ
แต่ว่าของ หมอกับตำรวจอ่ะเขาได้เล่นกันอยู่แล้วเวลาเข้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่าพวกเดี๋ยวแอดมินขอไปประชุมคุยกันก่อนพี่ว่าจะเอากฎเป็นบทลงโทษยังไง
ใช่แล้วเขา จะมีจำกัดไหมหรือว่าเล่นเต็มเลยแล้วเล่นเต็มแล้วแก๊งจะบ่นจะร้องไหมอะไรเงี้ยลองดูอีกที
ผมว่าอันนั้นเขาต้องไป
เมเนจกันข้างในเอง
ใช่ครับของทาง
โอเคโอเคได้ได้ทำธุระเถอะโอเคครับขอบคุณครับเจขอบคุณครับเต้งขอบคุณครับ
หน่วยงานเพราะว่าถ้า
ครับผมขอบคุณ
ทั้งสองคนเลยขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่ต้า
ขอบคุณครับคิมด้วยเผื่อคิมจะพักขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ้ยไอลูฟี่ไปไหนวะไอเบบบี้ไอน้ำหนาวแหมเห็นอยู่ตรงนี้หายไปเด้งหายไปเลยนะ